คู่กับใครเป็นพิเศษครับ
ไม่มีคู่พี่ ผมก็งงเหมือนกันว่าเอ้ผมมามาอยู่ที่นี่แล้วต้องเล่นกับใครยังไง
เอาแต่ใจวันๆจีบแต่สาวอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่แต่แต่ที่รู้ๆเนี่ยคือคนที่ต้องต้องรับบทที่เล่น เล่นละครเล่นแบบเยอะมาก แล้วก็หื่นมากด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆเป็นคนเอาการเอางานนะครับผม
อัน อันหื่นนี่มาจากเรื่องจริงป่ะคะออฟ
ไม่เลยอ่ะไม่ใช่ตัวตน เป็นคนเอาการเอางานแบบพอเจองานปุ๊บเนี่ยเราก็จะเออเต็มที่แต่แต่เจอสาวไม่ได้เลยเรื่องนี้นะฮะแบบใจละทวยทันทีแล้วก็แบบเออแบบจีบหลีมากๆเลยอะไรเงี้ย
น่า อะไรอย่างนี้
ตั๊กแตนครับเป็นไงบ้างครับรับบทเป็นอะไรครับ
ของของแตนเป็นอ่าเป็นโปรโมเตอร์
อืม
ค่ายมวย ซึ่งเป็นเป็นอดีตนักร้องเก่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ผันชีวิตมาเป็นโปรโมเตอร์ค่ายมวย ให้กับค่ายปอเสียงทองอือฮึ
อ่า
ยากไหมครับต้องเป็นเจ้าของค่ายมวยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ อ่าไม่ได้เป็นเจ้าของค่ะเป็นเป็นโปรโมเตอร์
เออ
เฉยๆค่ะก็ถือถือว่ายากมากสำหรับตั๊กแตนเพราะว่าปกติก็ถือไมค์ร้องแต่เพลงอยู่แล้ว <laughs> แล้วก็มีโอกาสได้มาเล่นซิทคอมเรื่องแรกนี่เป็น เป็นอะไรที่ค่อนข้างตื่นเต้นพอสมควรแต่ก็พยายามมากค่ะแต่ก็ต้องขอบคุณทีมงานโดยเฉพาะทางผู้กำกับนะคะผู้กำกับเก่งมากพี่โอ๊คขอบคุณพี่โอ๊คด้วยค่ะ
อืม
ครับผม ก็เรื่องนี้เล่นเป็นเล่นเป็นเอ่อเด็กบ้านนอกคนหนึ่งซึ่งเดินทางมาตามฝันคืออยากเป็นนักร้องนะครับ ก็ เข้ามาก็เจอเลยแท็กซี่รอก่อน
ชื่อพัดลม
นะครับคนบ้านเดียวกัน
คนมาด้วยกัน
เล่นเป็นพัดลมนะครับ ก็เข้าใจว่าตัวเองเนี่ยเข้าค่ายปอเสียงทองได้ได้เป็นนักร้อง
อ่ะฮะ
แต่ที่จริงแล้วเขาให้มาเป็นนักมวย นะครับทั้งที่ไม่อยากเป็นนักมวยเลย
เป็นคนเข้าใจผิด
ไอ้ที่ชกที่ต่อยก็คือแบบว่า ไม่ได้ตั้งใจอะไรเลยครับคือยกมือยกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อ่า อ่าฮะ
ก็ก็ก็ ยากสำหรับ งานครั้งแรกเคยมีโอกาสได้ถ่ายถ่ายภาพยนตร์แต่ว่าอันนี้ก็เป็นอีกแบบหนึ่ง ที่ไม่เคยทำเลยนะครับ ยากจริงๆนะครับยากจริงต้องขอบคุณพี่ติกิตมัต
ค่ะ
นะครับขอบคุณพี่นีโน่นะครับขอบคุณพี่หนิงแล้วก
ค่ะ พี่หนิงปณิต็า
ขอบคุณผู้กำกับพี่โอ๊คนะครับที่ให้โอกาสตรงนี้ด้วยนะครับครับ
ใช่ค่ะ
ลิซ่าล่ะครับเป็นไงบ้าง
ค่ะของลิช่านะคะก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ครั้งใหม่ เพราะว่าได้กลับมาเล่นละครแล้วก็ครั้งนี้เป็นซิทคอมเรื่องแรกด้วยที่เล่นก็อย่างที่พี่ๆเขาบอกค่ะว่าได้เจอทั้งนักแสดงที่เอ่อมีฝีมือ
ใช่
แล้วก็เป็นนักร้องลูกทุ่งนะคะที่อยู่ชั้นแถวหน้าด้วยนะคะแล้วก็
เก่งมากเลย ใช่ แล้วก็มีนักมวยระดับโลกด้วยใช่ครับ
ใช่ค่ะคือได้ครบทุกอย่างเลยนะคะ เรื่องนี้แล้วก็ส่วน character ของลิช่าที่เล่นนะคะ ก็เอ่อเป็นสาวนักเรียนนอกนะคะ มีความมั่นใจสดใสร่าเริงนะคะ แล้วก็เป็นเจ้าของค่ายเพลงนะคะ ซึ่งอยู่ในค่ายมวยของพ่อก็เป็นน้องสาวของพี่ออฟนะคะ เล่นเป็นพี่น้องกันนะคะ แต่ว่า character เนี่ยเราจะเป็นคนที่แบบว่าข่มทุกคนด้วยความน่ารักอยู่กับครอบครัวนี้แล้วก็ทุกคนเนี่ยค่ะก็จะอยู่กันแบบครอบครัว ไม่ว่าจะเป็นพี่แตนก็จะเป็นโปรโมเตอร์นะคะ ก็จะเป็นฝ่ายค่ายมวยแล้วก็อยู่ฝ่ายค่ายเพลงค่ะ
เหมือนเรื่องนี้จะเป็นแบบว่าออกแนวตลกตลกเนี้ยลิซ่าแบบตามมุกพี่ๆเขาทันไหมครับ
ก็ถ้าตามมุกถามว่าทันไหมทันแต่ว่าจะมีปัญหาเรื่องจังหวะ จังหวะของการแสดงคือเรื่องนี้จะเป็นซิทคอมก็คือจะเป็นจังหวะที่จะต้องเล่นมุกอะไรกันตลอดเวลานะคะซึ่งบางทีมันยากมากแล้วก็หลายๆฉากเนี่ยเราก็จะแบบผิดจังหวะกันมั่งนู่นนี่นั่นนะคะแต่ว่าด้วยความที่พี่พี่โอผู้กำกับนะคะเขาก็จะอดทนกับเรามาก
ยากไหม เขาจะช่วยช่วยเยอะไหม
แล้วเขาก็เขาจะช่วยเราเยอะมาก
อดทน
ใช่ครับ
จนกว่าจะได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มาก
ใช่ค่ะ
เหมือนตัวเราค่อนข้างจะห่างหายจากการแสดงไปพักใหญ่อยู่เหมือนกัน
นานค่ะประมาณสี่ห้าปีอะไรนะคะ
มีข้อสนิทไหมครับ ข้อสนิทไหม
ก็เคาะมากค่ะแล้วก็ด้วยด้วยความที่มาเคาะเรื่องแรกในซิทคอมด้วยมันเป็นอะไรที่ยากมากค่ะ
<laughs>
อ่าอยากให้ทุกท่านได้ฝากละครคอมเรื่องนี้หน่อยครับ
ค่ะ ก็ฝากฝากซิทคอมเรื่องหมัดเด็ดเสียงทองด้วยนะคะ
ครับผม
เริ่ม on air วันที่ สี่ มกราคมนี้
วันที่สี่มกรานะครับตั้งแต่เวลา
นะคะเวลาสองทุ่มครึ่ง
สองทุ่มครึ่ง
จนถึง สามทุ่มครึ่งนะคะทางช่องเก้านะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ค่ะ ยังไงก็ฝากด้วยก็แล้วกันนะคะ แล้วก็ขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่ทุกๆคนที่ให้โอกาสพวกเราเนาะนะคะ ตั้งแต่พี่ตีกิตทอมัสนะคะ ค่ายแกรมมี่โกลด์นะคะ พี่นีโน่นะคะ พี่หนิงปณิตานะคะอ่าแล้วก็นักแสดงทุกๆคนที่แส่ดงด้วย
พี่หนึ่งใช่ครับ ใช
ใช่ค่ะ
กันนะคะ ก็
ยังมีอีกมากมายหลายท่านค่ะ
ยังมีอีกเยอะเลยค่ะ
ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ เรื่องราวที่เรามารวมกันนะครับแล้วก็อาจจะไม่เคยพวกเราไม่เคยเห็นพวกเราไปทำที่ไหนมาก่อนก็เป็นครั้งแรกจริงๆกับการรวมตัวแล้วก็เป็นละครซิทคอม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับสนุกสนานแล้วก็มีหลายๆเรื่องราวในในละครเรื่องนี้ด้วย
ก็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 คือฝากสำสำหรับสำหรับแตนสำ
นะครับ ทั้งแฟนเพลงด้วยนะ
ใช่สำสำหรับพวกเราเนี่ยพวกเราคิดว่าหามาก <laughs> ค่ะ
ครับ ขำทุกฉากครับ
ค่ะค่ะ
ครับผมขำทุกฉากเพราะว่ามีทั้งดารารุ่นเก่านะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
นะครับแล้วก็นักแสดงรุ่นเก่าๆมาเล่นกันเยอะมาก
ใช่ค่ะ
ชมไปแล้วสำหรับภาพบรรยากาศนะคะรวมไปถึงเสียงสัมภาษณ์ด้วยเออ
ครับ เป็นไงฮะเมื่อกี้ทั้งสัมภาษณ์คุณนีโน่คุณหนิงปณิตา
ค่ะ
รวมไปถึงนักแสดงด้วยนะครับเออ
อืม เออรอติดตามแล้วกันนะคะทุกวันเสาร์นะคะ
ครับ
เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีทาง Modern Nine ที วี on Air on Air ตอนแรกวันที่สี่
ครับ
มกราคมค่ะ
ถูกต้องนะครับสำหรับนี่เลยหมัดเด็ดเสียงทองนะครับมากันที่สำหรับใครที่ชื่นชอบภาพยนตร์นะฮะ
ค่ะ ครับผม
เป็นแนว romantic comedy family ด้วยนะฮะสำหรับนี่เลย
นี่
สองหมื่น Days นะฮะรักเธอทุกวันนะครับเรื่องนี้ฮะนำแสดงโดยคุณจี๊ดแสงทองนะครับคุณต๊อกสุปกรณ์
อืม ค่ะ
อาร์ เอส สมบัติเมธานีนะฮะคุณนิกกี้ณฉัตรน้องภูอินทัศน์นะครับวันนี้เราจะพาไปชมเบื้องหลังฮะเป็นเบื้องหลังเป็นเกี่ยวกับเรื่องราวของครอบครัวครอบครัวหนึ่งใช่ป่ะ
ค่ะ อือหือ
เหมือนก็มีพ่อมีแม่มีปู่มีย่ามีหลานประมาณนี้แล้วบอกว่า คุณจี๊ดแสงทองเนี่ยรับบทเป็นคุณแม่วัยรุ่น
อ่า
ฉากนี้คือเป็นการไปตามตัวคุณพ่อคุณต๊อกสุปกรณ์
ค่ะ
ในผับผับหนึ่งเออดูว่าดึกดึกค่ำคืนเนี่ยไม่กลับบ้าน
เออ อือฮะ ไปไหน
ไปไหน
ไปทำอะไร
แล้วก็ที่สำคัญครับคุณจี๊ดไม่ได้มาคนเดียวเขามากันแบบว่ายกครอบครัวมาคิดดูดิ
ทำไมคะ เหรอมาตามคุณพ่อเหรอ
ไปตามกันแบบว่าทั้งครอบครัวเออดูที่ว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงแล้วไปถึง
<laughs> ค่ะ
บทสัมภาษณ์รวมนักแสดงด้วยไปติดตามกันครับ
อืม ค่ะ
เอามา อ่า
ป้าใส่สีแรง
อ่าแม่เสร็จตรงนี้ ครับย่าด้วยครับย่าสวยไหมย่าไม่มีปู่ไม่มีหมวกนะอย่างนี้นะ แก่มาหล่อๆเลย
เบียร์ไปแก้วมา
อ่าก็มาช่วยเปิดประตูให้ให้ให้ปู่ใช่ไหมเขาบอลก็ตามมาช่วยประคองปู่นะแล้วก็เข้าในหลอกตรงนี้เข้าร้าน มองมองเข้าในร้านเนี่ย ซ้อมก่อนค่อยแก้ แล้วรีเฟกเหรอ
เปิดกว้างสุดนะครับ
ไม่แต่ของปู่ต้องกว้างเลย อ้าวฮอน อ้าวมาคุณย่าก็ค่อยลงไปยืนตรงหน้าร้าน อ่า อ่าหยุดอ่า หลอกกันไป พี่ก็ลงไป นะ อาปู
โอเคนะเดี๋ยวลองลองซ้อมซ้อมนะ ต้องกินสักรอบ อาร์ เอส สามารถช้าๆได้นะตามปกตินะ
อ๋อเข้าใจเข้าใจ
ก็เมื่อกี้ก็เป็นฉากที่มาตามมาตามสามีสามีมา มาเที่ยวใช่ไหมคะผู้กำกับ
ใช่
สามีมาเที่ยวแล้วก็รู้สึกหึงสามีอะไรประมาณนี้ค่ะ
เป็นฉากอารมณ์พอสมควร
ฉากฉากอารมณ์หึงหวงประมาณอย่างนั้นนะคะ
อืม นึกถึงความจริง
อารมณ์หึงหวงสามีกลับบ้านดึกดึกดื่นๆอะไรเงี้ยเราก็ออกมาเราก็ออกมาตามแต่แทนที่จะออกมาตามคนเดียวพามาทั้งครอบครัว
ใช่ใช่
เล่นยากไหมครับกับฉากอารมณ์อันนี้
จริงๆแล้วแอบถามว่าจริง ๆ แล้วว่าเป็นจริง ๆ แล้วคนที่มีสามีเป็นสามีสามีภรรยาต้องหึงอย่างนี้หรือเปล่าต้องแบบอารมณ์อารมณ์แบบลมออกหู ลมออกหูนิดๆก็ต้องแบบโมโห ก็โอเค ก็ยากนิดนึงแต่ก็สนุกดีค่ะชอบ
ครั้งนี้เรามารับบทเป็นคุณแม่ครั้งแรกด้วย
ใช่ค่ะ
เป็นไงบ้างครับ
เออก็ จริงๆแล้วเหมือนเป็นเป็นเพื่อนมากกว่ามากมากเป็นเพื่อนมากกว่าเป็นแม่ เพราะว่าแต่ละคนอย่างลูกก็ โตใกล้
อายุใกล้ๆกันนะ
อายุใกล้ๆกัน ก็ก็ปรับบุคลิกที่มันเป็นแบบ
คุณแม่ยังสาว
คุณแม่ยังสาวใช่
ต้องไปศึกษาการเป็นภรรยาหรือว่าอะไรจากไหนบ้างไหมคะเพราะดูก็ต้องตาม
ถามผู้กำกับล้วนๆเลยค่ะเรื่องนี้เพราะผู้กำกับบอกว่าอยากได้คุณแม่ยังเป็นวัยรุ่นอยู่ไม่ยังไม่ได้อายุมากอะไรเงี้ยคุณแม่เป็นคุณแม่คุณแม่เปรี้ยวๆนิดนึงก็เลยใกล้ตัวเองนิดนึงค่ะ
เป็นแนว romantic comedy ฮะเดี๋ยวขอขอตอบแทนของของตัวละครแม่นะฮะจริงๆแล้วผมแค่อยากสะท้อนในยุคของปัจจุบันว่าทุกวันนี้แม่กับลูกอ่ะแยกกันแทบไม่ออกละไอ้คนนี้แม่คนนี้ลูกนะฮะก็เลยอยากสะท้อนสังคมตรงนี้ก็เลยก็เลยวาง character แบบคุณแม่ยังสาวลักษณะนี้นะฮะ ทีนี้พอตัวของคุณจี๊ดรับเนี่ยก็คือถือว่าเซอร์ไพรส์พอสมควรเหมือนกัน
ทำไม อ่า
ความยากของภาพยนตร์เรื่องนี้คืออะไรครับผู้กำกับ
ความยากนะฮะก็คือการการตีแผ่ตีแผ่ในเรื่องของ จริงๆแล้วหนังเรื่องนี้เป็นหนังแนวครอบครัว family อะฮะนิดนึงนะฮะแล้วก็เป็นเรื่องของใกล้ตัวกับกับพวกเราทุกคนนะฮะแล้วก็ตีแผ่ในเรื่องของครอบครัวความยากคือว่าเอ่อ เอ่อครอบครัวเนี้ยจะเล่นและสะท้อนหาพวกเราทุกคนยังไงเพราะว่ามันเกี่ยวกับหนังของของชื่อเรื่องคือสองหมื่น Day คือการใช้ชีวิตประมาณนึงฉะนั้นการใช้ชีวิตของครอบครัวเนี้ย ผมอยากได้ใกล้เคียงกับกับพวกเราทุกคนเพื่อเพื่อเพื่อที่จะกระทบมาว่าเอ้ยแล้วเราจะทำยังไงนะฮะอันนี้คือความยาก
แต่ด้านนี้คือครอบครัวอารมณ์ดีด้วยใช่ไหมครับ
ใช
ต่รงนี้
ใช่
ครับผม
เป็นยังไงบ้างครับ
ครอบครัวนี้ไม่มีปัญหาเลยนะครับ ไม่มีปัญหาจริงนะคือคือเป็นครอบครัวที่สบายมากแต่ว่าในเรื่องนี้กลับกลายเป็นมีปัญหาไป
แน่
คือ เบลอ
ครับ
คือคือคือ
เป็นอัลไซเมอร์
คืออ่าคือคือจำเมียไม่ได้เป็นงั้นไปอีกก็คอยคอยทุบคอยตี ภรรยาเหมือนกันอีกภรรยาภรรยาอยู่นี่ นะครับเป็นเป็นเรื่องที่ แปลกคือแปลกเป็นเรื่องที่แปลกที่ เออเราโอ้เราต้องมานั่งทุบตีเมียต้องด่าเมียอะไรต่างๆ
ครับ
ซึ่งนี่เขานั่งร้องไห้จริงๆนะ ร้องไห้จริงๆผมเฮ้ยอะไรเนี่ย ตะโกนด่าอย่างเงี้ยอะไรเงี้ยนะอะไร อย่างนี้อะไรเงี้ยนะครับนี่นี่เขามานั่งร้องไห้เออเขาเล่นได้ดีด้วยสินะครับนี่เล่นได้ดีด้วย โดยที่เราก็ไม่เคยไม่เคยไปดุด่าใครเลยด้วยซ้ำนะในชีวิตเนี่ย เอางี้ดีกว่าผู้หญิงเนี่ยไม่เคยด่าใครเลย นะก็แล้ว ความเป็นเมียเราจะด่าเขาได้ยังไงล่ะในเมื่อเขารักเรารักเขาขนาดนั้นใช่ไหมครับแต่เรื่องนี้ต้องทำให้ได้ เราต้องด่าเขาต้อง พังนู่นพังนี่อะไรต่างๆอะไรอย่างเงี้ยนะซึ่งซึ่งทำได้ทำได้ แต่ว่าความรักก็ยังมีอยู่สุดท้ายนี่ก็ยังมารักกัน หลังจากที่สองหมื่นวันเนี่ย ยังรักเธอเสมอ นะครับ
แต่ว่าหัวใจหลักคืออยู่ที่ตัวสองหมื่นวันนี้ด้วยใช่ไหมครับ
แต่ ครับครับสองสองหมื่นวันนี่แหละครับสองหมื่นวันเนี่ยก็เท่ากับ ชีวิตจริงก็คือสี่สิบห้าปีพอดี
ร้อยร้อยเก้าวัน
อ่าฮะ
ร้อยเก้าวันร้อยสิบวัน
ประมาณประมาณนั้นนะครับอันนั้นอันนั้นคือชีวิตจริงนะครับ
ครับ
แต่ว่าไอ้ที่ที่ทุบตีเมียนี่คือชีวิตปลอม <laughs> ชีวิตปลอมแต่มันก็เป็นเป็นเป็นปัญหาเหมือนกันคือเป็นเขาว่า เราไม่เคยทำไม่เคยร้ายกับผู้หญิงเลย
ครับ
นะครับแต่ต้องมาร้ายเรื่องนี้ดันไปรักนางพยาบาลแน่
ก็ตื่นเต้นค่ะ แล้วก็ยินดีที่ได้เล่นกับทุกคนค่ะ ก็ตอนแรกก็ประหม่ากลัวพี่จี๊ดเพราะว่าเนาะเล่นเป็นแม่เราไม่ได้สนิทกัน แต่พอพอคุยกันไปก็พี่จี๊ดให้คำแนะนำดีมากค่ะ แล้วก็น้องภูก็น่ารักแอนน่ารักคุณย่าน่ารักผู้กำกับก็ใจดีมากเลยค่ะ ก็ขอบคุณที่ให้โอกาสให้มาเล่นเรื่องนี้ค่ะ
คือในเรื่องคือทุกวันจะเปลี่ยนความฝันทุกวัน คือบางทีความฝันว่าอยากเป็นผึ้งยังมีเลยครับ
อยากให้ทุกคนดูหนังเรื่อง สองหมื่น Day รักเธอทุกวันนะคะ รับรองว่าเป็นหนังครอบครัวที่มีสาระมีความสนุกแล้วก็มีรอยยิ้มกลับบ้านแน่นอนค่ะ
เป็นไงฮะนี่ต้องใช้ไม้นี้เลย
ถูก
คือยกกันมาเรียกได้ว่าทั้งครอบครัวกันเลยทีเดียวคือปกติเลยนะถ้าเราถ้าเราดื้อๆหน่อยเนี่ยแฟนมาคนเดียวเนี่ยอาจจะมีการโต้เถียงกันได้
เออ เอออาจจะทะเลาะกันแล้วก็ไม่กลับ
มากันแบบว่า
หนูว่านะ
ปู่ย่าตายายหลานมาหมดเลยลูกมาทั้งครอบครัวเลย
วันหลังนะ ถ้าเกิดมีเหตุการณ์แบบนี้หนูว่าขนไปทั้งนี้ก็โอเค
จริงแล้วผู้ชายจะรู้สึกผิดแบบ
รู้สึกแบบ
ผิดมากๆอ่ะแบบ
มาเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
มาเยอะไปเปล่าไม่ใช่ว่ามีแค่เมียนะ ลูกก็มานะ ลูกสองด้วยนะ เออนะฮะรอติดตามกันได้ครับ สองหมื่น Day รักเธอทุกวันนะครับ เป็นภาพยนตร์แนวโรแมนติก comedy
ค่ะ
family ด้วยนะฮะสามเมษายนปีหน้า
ใช่ ครับผม
รับรองว่าได้ชมกันอย่างแน่นอนนะครับ แต่ว่าช่วงนี้พักเบรกสักครู่หนึงครับ
ชอบไหมภรรยาหุ่นอ้วนๆแบบนี้
ไม่อะ
แล้วหุ่นตุ้ยนุ้ยแบบนี้ล่ะ
ไม่อะ
หุ่นสวยเป๊ะแซ่บเวอร์แบบนี้เป็นไง
ใช่เลย โดน แบบนี้โดน แล้วไงอ่ะ
อยากมีภรรยาหุ่นสวยเป๊ะเวอร์แบบนี้